พี่น้องอย่าคิดได้มากนะตอนนี้ทางจังหวัดยังไม่ประกาศภัยพิบัติซึ่งของทุ่งยางชีพอะไรต่างๆเมื่อผมก็ไม่สามารถจัดมาแจกได้ นะครับเนื่องจากว่ามันต้องให้จังหวัดประกาศเป็นภัยพิบัติเมื่อทุกๆปีนะที่มีการแจกทุ่งยางชีพได้ตอนนี้ทางจังหวัดก็เฝ้าดูติดตามสถานการณ์อยู่ถ้ามันรุนแรงขึ้นก็คงต้องประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วก็คงได้ดูแลกันมากกว่านี้นะครับบางวันพารถไปโคต้องคันข้ามาดำเนินการให้นะครับอย่าได้ประธานเกียรติมากแรงประธานเกียรติลำตัวด่วนมาเลยสองเส้นนี้2-3 ปีแล้วนะครับก็อยากโป๊ะจะได้ลงพุทธใน ก็เลยโยกไปทำเซนูเสร็จแล้วก็กำลังว่าที่โยกเข้ามานี่ก็พอดีติดน้ำท่วมเนี่ย มีน้ำมาปล่อยแพ็คนะครับต้มสาบจากตุ้มเกียรติว่าไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาต้อนรับครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ดูอ่ะ ตัวนี้มันเรื่องมันไปด้านไหนดิ เห็นว่าที่ไปด้านมันเต็มนี่เลยอ่ะ
อยู่กี่คนกับยายนี่ คนเดียวครับ
ช่วยมาตรงนี้
สวัสดีครับ
ติดน้ำมันติดไหม
มาเลย คนเดียวเลย วาง ทางนี้แป๊บกันเนี่ย
ตอนนี้
เดี๋ยวทางดูเซ็ต
กี่เบิ้ล
เอาเลยเอาเลย
ไอ้กี่เบิ้ลกัน
เซ็ตเลย
เอาวาง เอาเรือไปถึง เรือลำนี้เรือลำนี้ลำตะเกียบเร็วไปตะเกียบเร็ว ไปลำตะเกียบด้วย กัน